ดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอื้อยอ้ายทุกๆคนค่ะ มื้อนี้นางอ้วนมาหาหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่เหลือง ผู้ใดสุเจ้าซาบลาบอยู่ โอ้
นี่ นี่ นี่
มึงห้อยไหนวะ งาม เดี๋ยว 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 เอาเลย
อุ้ย
ไม่แข็งจัง
เสียมก็ได้ มาแต่ไสล่ะหน่อนี่ หน่อมัน
หน่อมัน กดเลย
ขุดได้ส่ำนี้แหละ โอ้ เสียดายดิ ได้ตับ
ได้ตับปลาย โอ๊ย โอ๊ย เนาะ หูละถือหูถือตา พ่อแม่พี่น้อง รัวๆ เด้อ สุเจ้าขา ไฟดับ ไฟดับค่ะ มาเอาหน่อไม้ โอ้ย สุเจ้าหลายคักหลายแน่ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามงามงาม สวย
ถ้าปลาย
สามหน่อค่ะ โอ้ งามเนาะ นั่น โอ้ย ควัดขี้ดินถึกตาพ่อแม่พี่น้อง มาสับกันแบบรัวๆ เลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ไฟดับ อายุนี่แหละ แถวๆ บ้านนี่แหละ ไกลๆ นี่แหละ โอ้ ทำไมพ่อมันแข็งเหรอ
เสียมบ่เข้า
เสียมไม่เข้า ไม่เป็นไร ดูตัวนี้สิ
เอาอยู่บ่อัน
เอา ทำหน่อไม้ดอง เจ้าค่ะ งวดนี้สิเอาไปเอ็ดหน่อไม้ส้มเด้อ เออ นี่ ได้หน่ออยู่ ชุบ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  ชุบชุบชุบ ชุบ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  เอาเลยนี่พ่อ มึงพ่อน้องไหนเรา สับเอาแต่แบบ น่ะ อยู่ไกลกันหน่อย ซุบซุบ เอาไปเอ็ดหน่อไม้ดองดีดีเลยนี่ เขี่ยมาพ่อ ชุบชุบชุบ มาแบบไวๆ เร็วๆ รีบๆ ผุ่นเจ้าเอ้ย ขึ้นสูงหมด นู่นนอนนี่ พ่อน้องนายว่าพ่อฟ้าวหักไป หักแล้ว นี่ คุณ เราไปกุมซับอายุคุณ หลายที่พ่อ
ให้เอาเสียมมันมาก
เออเสียมใหญ่อ่ะ เอาไปปอกเอ็นน้องไหม โอ้ยเจ้าโอ้ย เต็มเลยอ่ะเยอะมาก ได้ไหมพ่อ เป็นอีหยัง ดี ควรมา
ว่าที่ขาเดี๋ยวบอกนาฬิกาว่าเที่ยงคืนเรา
น้องไหมทุกเจ้าขาบ่ชุบ
สบายดีพี่น้อง
ตัวตึงหนูมาแล้วเห็มทุกเจ้าค่ะ เรามาน้ำก้นได้ใหญ่ค่อย ยะ คุณ นาตูดพร้อม
เบิร์ดเนาะบ่มาเอาเนาะ
เออ หักมารัวๆเลยหนูจ้า ค่ะ เออเดี๋ยวอู้ ทุกคนดูช่วยหน่อย เอาพ่อเดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม จึก
เบิ่งเนี่ย
จึก
บ่เข้าหัก
โอ้ย
โอ้
เสียมบ่เข้าปาด ลายหน่ออยู่
พี่
โอ้ยหน่อน้ำเบลอเบลอเลย
พี่ไหม
เออค่อยเอาหน่อนี้กัน ค่อยตั้งท่าแล้ว
ตาเอามีดมา เสียบเอาเนี่ย
เอามี
โอ้
เป็นนายแบบเดี๋ยวไหม
นายแบบเสียมบ่เข้าเว้ยล่ะ
นี่
นี่
คุณ
เบิ่งไอ้เอาเองอันนี้
มันสิ
เอาอันนี้มั้ง
เอาสุจ้าเอ้ยซอยกัน
เอ้ยทางมือค่อยแล้วมือค่อยนี่
โอ้
เอ็ดหน่อไม้ส้ม
ตัวบาทเดียวก็เข้าเลยได้นี่
เออนั่น เอามาทำหน่อไม้
เจียเจีย
โอ้
บอกกะ
โอ้ย
พอแม่นม่นตีละ
จึก อะไรไป เออ
ฮะ
จะบ่ซับมันกูใส่อยู่แล้ว
นอนนี่
มึงคือสวด
มันใส่อยู่สู้มือวะ
เออส่งกาแฟกูก็ใส่อะเว้ย
นี่ นานพี่กันเที่ยงกัน ไป
โอ้ยนอบักไง
เดี๋ยวเบิ่งซอยค่อยได้ นอนนี่ โอ้
หลายที่ยังนี่ แต่กอไผ่หัวเต้าบอกว่างใดหั่น
งงัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัด เออ โอ้ย เจ้าโอ้ยแซ่บ บึบ โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เออ ว่าง โอ้ พ่อแม่พี่น้อง จังได๋ก็จังไปได้ มันกลางซุมไปแล้ว เออ
เตรียมคมคักไอ้ว่า
น่ะ
นี่แยงดากรีบกูเด้อ
บอบอบอ เข้ากล้องหมดแล้ว
ห่าง
น่ะ ดึบ เออ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนดู ฝุ่นกองเกียงเพลง หน่อไม้หลายหลาย นั่น หน่อไม้หลายแฮง นี่ไง ลายตาก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ วันนี้เอาไปทำหน่อไม้ดอง คุณ สุเจ้าแม่นหมดได้นี่เหลืองๆ นี่ คนจันทน์เขาเอิ้นหน่อไม้เหลือง
จะเอาหัวไม้เด้ ถ้าบ่เสียบมันยังสิเอาไม้อยู่
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องค่อยบ่โฟกัส
เอาแต่นี้
เออ ได้ละ เอาได้ไหมจ๊ะ
นี่โกมันก็รวยอยู่
คุณ เออ โอ้ย ทุกคนดูสิ หน่อเบลอเบลาเลย แม่นางออกมาได้ไหมคะ คุณ โอ้ย เจ้าแม่หน่อไม้สุเจ้า คุณน่ะ มีดเรากับว่าสันเท่า 2 นิ้วค่อยนี่ เออ เอามา มีแต่คนเนาะ คนเยอะ
ปาด เรื่องๆ นี่นะ เต็มเลยเพื่อน
เออ
เอาอยู่บ่เป็น
เอาเลย ไปยำยำยำตอก มึงกูอย่าไปเก็บเหี้ยมักถั่ว
ว่าเราไปเก็บเห็ดนี่สิ
เห็ดแต่ก็
เห็ดอะไร
เหี้ยมักถั่วนะ ไปเด้อมึงกันนะตู้เด้อ มาใส่ตู้เย็นไว้ให้ยายซื้อ
กูไปเฮ็ด
<laughs> คุยกันสองเอ้ยน้อง จะพากันไปเก็บเห็ดมักถั่ว เห็ดเนี่ยก่อนหนู เห็ดเปลือกทุเรียนค่ะ เอากลับบ้านไปให้อีเบ๊ะ
อีเบ๊ะแหละ อีเบ๊ะแห้งบ่แพง
ฮะ
อีเบ๊ะแห้ง อีเบ๊ะบ่แพง
อีเบ๊ะไม่แพงนะ อีเบ๊ะ อีเบ๊ะไม่รักไอ้นะ อันอีปึ่งนะ อีเบ๊ะนี่หมายถึงคุณยายนะคะ
แม่นะคะ
แม่ เป็นแม่ของนางอ้วนนี่แหละสุเจ้าขา ไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกนะคะ
ไม่แปลก
<laughs> คุณแม่รักลูกหมดทุกคนแหละค่ะ
อ๋อเรื่อยเปื่อยไปแล้ว
เราเลื่อยเปื่อยเราไปหน่อยวะ หน่อไม้ไล่เหียงสุเจ้าขา เนี่ยนอนนี่นอนนี่ก็ยังว่าเอาได้นี่สูงแฮง
อ้วน
เออ
เอาเสียมเด้อมันฟ้าผิวฟากนี่
เอา เออเอาสิ
ก็เลย
เป็น
อันนี้แม่บ้านี่
ไปอยู่เนี่ยบ้าง
อิวเพิ่งซ้ำนี่
มากูเอามีดสิ
เอาปาดเอา เจ้าก็ไม่นางค่อย
มันแก่
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ
นาตกปลา เปลี่ยนแต่เสือเปลี่ยน
เอ้า
สายคันเร่งวะ โอ้สเตอร์ยังลายอยู่ มันบนแห้งดี ยังค่อยไปอยู่นะ สายคันเร่งกันได้เอาอันนั้นพันไว้นะหัน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เฮ็ดพันได้ล่างครับ
ทุกคนดู
สายมันฝืด
นี่แหละมันเอ็ดอันหน่อไม้ส้มดีเนาะ
โอ้หมุนเข้าไปไม่ได้ดอกข้างใน ออกมาโลดผู้ใดถ่ายคลิป
โอ้ ยหลายหลายหลาย เอาสุดเจ้า
ต้มจืด โอ้ย เต็มกระมังอยู่
เอาวาง
พัน ไปพันเห็นไหมเนี่ย
มาแบบฟ้าๆรีบๆเดี๋ยวไฟมาได้สุเจ้าค่ะ
เห็นว่าหุ่นกองไว้
ตอนนี้ไฟดับ
ยาว
มันให้คนกูเด้
หม้อแปลงระเบิด
แม่นหรอ มันได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงต้มเลย
หมด
นะ
คุณ
ไปมันนี่
แต่
นะ นอนนะไหม
โอ้ยแข่งปานหัน
แข็งไม่เอาเขาบอก ไปสั่นสุเจ้าค่ะยัง นี่ มาเห่าแล้ว
มาครบ
อีทุเรียนเห่า โอ้ยหนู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 บลเลอเลยหนู
นี่คือพายเลย
โอ้ยเอาอันนี้
ว่าใส่งาม
น่ะ
อันมากอาหารของซุกและป่าน
มังโมอ่ะ
ห้ามได้ควมคือเป็นสิ
สุเจ้าเอ้ย
อัน
เอา
อุถามว่าอีว่ามันโทรหายไปอยู่
ไปรถเขาที่จับ สุเจ้าเพิ่งหลายหลายผมได้กระสอบนึงมาแป๊บเดียว
อุ่นบ่
พอชั่วโมงไหมคะไม่ถึงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่บ่
ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ เจ้าค่ะ มันมีขนได้
ที่มีหนอนด้วยสกปรก
นอนหน่อไม้มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะหนู คุณได้เป็นกระสอบเลยทุกคนค่ะ นะคะไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะ
ฮะ
กลัวมันบาดมือ
อันนี้เป็นซุ้มไก่ ซุ้มไก่ตา ไปละนะตุ๊ดไปละ
ยากย่านบาดมือ
ไปใส่ชอบไป
บาดคุมใช่ไหม
เอาเลย จึ๊ก
โอ้ย
งาน
เดี๋ยวเป็น แก้
เทิงพี่ก็มี ไปค่ะสุเจ้าค่ะกลับบ้าน
ขวดน้ำให้เบิ่งเด้อ
พ่อแม่พี่น้องค่ะ กลับมาฮอดบ้านละได้หลายหลายผุนแม่นางค่อย
ปีกอีกแล้ว
นี่
เปิดเอเตอ
ได้หลายแล้วกลับมาฮอดบ้านจะปอกได้ป่ะนี่ ปอกเอ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ เอ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินได้เป็นปี หลายเนาะ แม่นางค่อยปอก
บ้านที่ได้ใช้กับ
นี่สวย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  หลายมีแต่ดอก มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่องามๆ คุณ มาฮอดบ้านละ สิพากันปอกเด้อค่ะเด้อ บัดนี้เด้อ นางอ้วนฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นางอ้วนหน่อยเด้อ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางอ้วนหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ล่าเริงขนาดเลยได้ออกมา